มาต่อกันที่เหตุการณ์นะคะที่รถเบนซ์ติดแก๊สค่ะไปรอซ่อมในอู่แห่งหนึ่งนะคะในซอยบรมราชชนนี ยี่สิบแปด ย่านตลิ่งชันแต่ปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้คูหาที่อยู่อาศัยเท่านั้นได้รับความเสียหายไป สาม คูหาด้วยกันส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง สี่ รายรวมทั้งรถยนต์อีกหลายคันได้รับความเสียหายติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
สภาพบริษัทจำกัด พี อาร์ Super Gas แทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยเมื่อเกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทำให้ตึกแถวไฟลุกไหม้สามคูหาพร้อมรถยนต์เสียหายอีกหลายคันรวมทั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สี่ คน บริษัทแห่งนี้เป็นอู่ติดแก๊ส แอล พี จี สำหรับรถยนต์ตั้งอยู่ปากซอยบรมราชชนนี ยี่สิบแปด แขวงตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน จากการสอบสวนทราบว่าเหตุระเบิดครั้งนี้มาจากรถเบนซ์รุ่น ซี สองสองศูนย์ ทะเบียนพพานหอหีบ สี่สองเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร ซึ่งจอดรอซ่อมอยู่ด้านหน้าอาคาร เกิดเพลิงลุกไหม้ ก่อนจะลุกลามไปติดรถลูกค้าที่จอดอยู่ใกล้เคียงกันอีก สาม คัน ได้รับความเสียหาย นอกจากนั้นเพลิงยังได้ลุกลามไปทั่วอู่ชั้นล่าง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้า คัน ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันสอบสวนนางสรันรัตน์เรืองณรงค์เดชเจ้าของกิจการทราบว่าเจ้าของรถเบนซ์คันต้นเพลิงขับรถเข้ามาแจ้งว่าระบบแก๊สไม่ทำงานจึงบอกให้เจ้าของรถรอสักครู่ แต่เจ้าของรถเบนซ์เปิดกระโปรงหลังรถตัวเองขึ้นมาแล้วก้มๆเงยๆทำอะไรสักอย่างกับถังแก๊สกระทั่งแก๊สเกิดรั่วออกมาและเกิดเหตุระเบิดตามด้วยประกายไฟลูกใหญ่ทำให้เกิดความเสียหายดังกล่าวขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวเจ้าของรถเบนซ์ที่หลบหนีไปหลังเกิดเหตุมาสอบปากคำต่อไป